สนุกไหม Bling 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 the signals on the bus ไข่เจียวของน้องตามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เห็นไหม วันนี้เราทำอะไรกันลูก วันนี้เราจะมาทำไข่เจียว อันนี้อะไรเอ่ย ขอไข่ใน ขอไข่อยู่ใน เออขอไข่อยู่ในทีวีอ่ะลูก โอเคครับ วันนี้เรามาทำไข่เจียวกับน้องตาวกัน ก่อนอื่นเลยต้องมีอะไรบ้าง นี่ต้องมีไข่ นี่ไข่อะไร ไข่ไก่ เนอะเดี๋ยวน้องตาจะตีไข่นะครับ แล้วเวลาทอดไข่ต้องใช้อะไร ใช้น้ำมันพืชนะครับ ใช้น้ำมันพืช แล้วก็มีตรงนี้จะใช้น้ำปลาก็ได้แต่เราใช้ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะมาผสมเพื่อให้มีรสชาติที่อร่อยเนาะลูกเนาะ มาเดี๋ยวพ่อจะตอกไข่ให้ ตอกไข่ให้นะคะ เดี๋ยวหน้าที่ของน้องตาคือการตีไข่อ่ะ ตีไข่เลย ตียังไง ตีใส่นี่ก่อน เออ อ่า นั่นแหละค่ะ ตีไข่ ตอนตีไปเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปด้วยนะครับ ซีอิ๊วขาวเข้าไปนิดนึง หรือใช้น้ำปลาก็ได้ เออ ตีให้เข้ากันนะ หกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเช็ด จึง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  อ่ะตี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 นเป็นยังไงลูก อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะไปตั้งไฟแล้ว แล้วก็จะดูซิว่าจะทอดกันยังไงนะคะอ่ะ Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. A wheel. The signals on the bus go bling bling bling, bling bling bling, bling bling bling. The signals on the bus go bling bling bling. อ่า เห็นไหม สีกำลังสวยเลยเหลืออีกด้านนึงอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะครับเด็กๆ เวลาเราทำกับข้าว ถ้ามีไฟ มีเตาแก๊สเนี่ย ต้องอยู่ภายภายใต้การดูแลของคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณผู้ปกครองปู่ย่าตายายนะคะ นี่อันนี้ตาดูนะ จริง อ่ะ เป่าก่อน เป่าก่อน โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย